สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกค่ะของมือวันที่เจ็ดนะคะเดือนสิงหาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางทั้งสองอย่างนะคะแนวทางของวันที่แปดพร้อมนะคะก็คือมืออื่นนะคะพี่น้องคะและการแนวทางของมือวันที่สิบหกเพราะว่าชุดนี้นะคะเป็นอาอายุของ ญาติปู่ที่เพิ่นเสียชีวิตเนาะอ่า บ่ทันได้ออกปู่เราก็เลยติดตามนะคะก็เลยนำแนวทางชุดนี้นะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่สิได้มาเป็นตัวใดตำเล่าของปู่งวดที่ผ่านมานี่เขาเก้าซีนะคะพี่น้องเด้อเขาตัวตัดเลนเนาะเป็นเลขถูกนะคะพี่น้องคะแนวทางแรกนี้นะคะของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันผู้ค้ากลับนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ เขาหน่อยมาถามแนวทางเบิ้งค่ะปู่
โอ้ เมื่อคืนก็เข้าคักเนาะ
เขาเลขทูบแล้วค่ะปู่
โอ้ยเลขธูปเขา ที่เก่าเก่าซี่เลยว่ะ
ค่ะ
โอ้ยก็ปูก็ว่าอยู่เลขมันคือสิมาตัวเก่าซะนี่พอตัวตัวนั้นมันของปูมันเป็นสองอันเก้าซี่แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่ค่ะ
ปูว่าเอ๊ะเลขตัวเก่าสิกลับมาบ่ว่าซั่น ปูก็บอกอยู่บอกว่าให้พากัน ตัดดินเอาเนาะในสามตัวนี่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวปูเพิ่นบ่ได้บอกเขียนตัวนั้นลงที่ละตัวเก่ามันเคยออกมันมาตัวเก่าแหมตัวสองเก้าสี่แหม
ค่ะ
ตัวนั้นมันออกทั้งรัฐบาลออกทั้ง เล่าความกันแน่น่ะ
ค่ะปู่
ตัวสองเก้าสี่น่ะ มันออกน้ำกัน
ค่ะ
โอ้ เมื่อคืนนี่กับพี่ผู้ใดน้ำอยู่นี่
อ๋อมีคนใดนั้นอยู่ติค่ะปู่คะ
เออมันก็โทรมามันก็ อยากเช็ดบุญน้ำปูขอหมายเลขบัญชีแน่ว่าสั่น
โอ้คือดีแท้ค่ะ
เออ พระเจ้ากับมันอยู่ผู้เพิ่นได้ก็ได้อยู่
ค่ะ
เพราะว่าปู่ก็บอกว่าตัดเอาละเพราะว่ามันก็เลขเม็ดเดียวนึงเนาะเลขทูบเนาะ
ค่ะ
เออมันก็ สี่อัน สองเก้าก็เก้าสองสี่ยังสี่นะ
ค่ะ
มันก็ตัดเหรียญสองตัวนั่นก็สี่เก้าเก้าสี่มันก็มาลางเต็มๆเลยทั่วล่ะ
ค่ะปู่
อืมก็แค่เลขคู่เดียวนึงเนาะ
ค่ะ
จะเอาเส้นเพิ่นก็ตัดออกกัน อันนั้นสองเก้าแล้วก็สี่เก้าแล้วก็กลับพร้อมบางทีนะ
ค่ะ
มันก็เลขถูกมันก็เม็ดเดียวนึงมันก็สี่เก้าสองมันบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่คะ
มันก็ตัดออกกันบัดนี้ก็มาเอาตัวกลับมันก็ เก้าสี่สี่เก้ามันก็ บนรางมันก็เต็มเต็มตัว
ค่ะปู่
เม็ดเดียวเนาะ พระเจ้าก็ได้กัน โทรมาหาอันปู่ว่าว่าได้น้ำปู่อยู่ว่าซั่นขอหมายเลขบัญชีแน่ว่าซั่น
อืมค่ะปู่
ว่า พอได้พอได้กาแฟสันอยู่ตัวนี่ซั่นดอก
ค่ะ
ก็ดีใจน้ำผู้เพิ่นได้ก็เลยแต่ผู้เพิ่นได้หน่อยผู้ผู้บอกก็ว่าผู้ละห้าบาทสิบบาทเพิ่นก็สิพอได้ค่ากับเขาวอยู่หรอกว่า
ค่ะปู่
ผู้เพิ่นตัดเหรียญก็เลยแม่นบ่เฮ็ดบุญน้ำปู่ก็เลยเออนี่เพิ่นก็สิได้หลายเติบมาแล้วเพิ่นก็เลย
ค่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดบุญน้ำหลายเติบอยู่
ค่ะ
เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นอันเอาเป็นหลักร้อยอยู่นะ
ค่ะ
เพราะว่าปู่ก็บอกอยู่เด้บอกว่าร้อยคนร้อยเด้อก็มีทุนนะ
โอ้
เออแต่ที่ได้หลักหมื่นขึ้นอยู่ดอกเด้อเพิ่นก็เลยเออ
โอ้คือดีนะคะปู่
โอ้เพิ่นกันเพิ่นก็เรียกว่าหลายตัวเนาะ
ค่ะ
ปู่ลงคลิปแล้วปู่ก็ส่งให้ทุกคนเด้ทุกมีไลน์ปู่ก็เลย
อันปู่ส่งให้เพิ่นคือจั่งส่งให้ข้าน้อยแม่นบ่ที่ปู่เขียนใส่กระดาษสีขาว
แม่นเม็ดเดียวเลยเออปู่ก็ส่งเม็ดเดียวเลยสี่เก้าสองเม็ดเดียวเลยนี่ล่ะ
อืมค่ะ
ส่งให้คือจังอันไอ้ปู่บอกว่าเอาขึ้นใน เอฟ ซีเบิ่งทั้งส่องน้ำเด้อปู่ก็บอกคือกันนี่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทุ่มเพิ่นมีไล่บัดนี้เพิ่นไล่มาหาปู่ปู่เอาขอมาแลกแน่ว่าปู่ก็ส่งให้เลยซุ่มมันเลขธูปเม็ดเดียวนี่ล่ะ
อืมค่ะ
มันก็แต่เลขธูปเนาะปู่ก็บอกว่าเลขธูปเด้อปู่ก็ส่งให้มันก็มีตัวเดียวนี่แหม
ค่ะ
ปู่ก็บอกว่าพากันตัดเด่นเอาเด้อว่าซั่นก็เจ้าว่าตัดเอาทั้งมันเพิ่มรถเบอร์รถน้ำเล่าน้ำคือกันเบอร์แล้วเล่ามันเป็นอันอันสี่สองหกกันนะ
ค่ะ
ของเพิ่นมันเป็นสี่สองหกของกูมันเป็นสี่สองเก้าเนี่ยแล้วก็ห้อยมันก็ตัวเดียวกันตัวว่าซั่นมันก็ดีนักเล่นนักนักตัว
อืมค่ะปู่
อืมจะได้รักมื่นขึ้นอยู่ดอกแล้วมันก็เลย
ค่ะ
ว่าตรงตัวละร้อยคนร้อยอยู่แล้วอืม
ค่ะ
เป็นหมันอยู่มีผู้หมันอยู่
โอ้ดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะปู่
อืมผู้เพิ่นเล่นห้าบาทสิบบาทกับเพิ่นก็สิได้ค่ากับเขาคือผู้บอกกันละก็ได้ค่าปลาทูค่าปลากระป๋องนั่นละผู้บอกกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ว่าเลขเม็ดเดียวนึงตาเต๋ามันก็แบบนี้สี่สองเก้าเนาะเมื่อนั้นกันแม่นปู่ได้ว่าให้นี่เพิ่นให้สองติดติดกันสองหัวเลยที่อันแปดแปดหนึ่งอ่ะนะ
ค่ะ
ผู้ว่าออกมาที่แรกกับแปดแปดเอ้าออกมาที่สองกับแปดเอ้าสิว่าแปดสองซะบ่สองตัวบัดนี้สนอกผู้ว่านะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดโลกออกมาตัวที่สามนี่มันแปดหนึ่งบัดนี้เนี่ยเพิ่นกับบางแก้มเดียวหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยนั่นล่ะเมื่อนั้นปู่ว่าบ่ได้นำมื้อนี้ปู่ก็เลยว่าขอตรงๆเด้อปู่ให้ เอฟ ซี เพิ่นหมานนำนี่กันนะ
ค่ะ
เออเพิ่นก็เลยให้มาตรงๆเลยบัดนี้สี่เก้าเก้าสี่
ค่ะ
ก็เลยเพิ่นก็นี่ล่ะเขาเจ้าก็เลยได้นำนะ
ค่ะปู่คะ
เมื่อนั้นจะให้รุดตาสันหรอกมันมันมันเป็นเป็นตัวแปรเนาะนั่นมื้อนั้นเนาะ
ค่ะ
มันแปดแปดสองตัวเห็นไหม
ค่ะปู่
บัดตัวสามมันเป็นหนึ่งบัดนี้แน่โอ้ยมันเป็นรุดแต้มหนึ่งล่ะนี่มันปูเอาให้แปดสองตัวกับเป็นสองแปดสองตัวว่าซั่นก็ตัวก็เข้าเมื่อนั้นคือกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เมื่อนั้นก็ล่างก็ออกแปดสองเนาะเมื่อนี้ก็มาออกกันเก้าสี่เนาะ
ค่ะ
ให้ว่าเพิ่นให้อยู่ได้เลขธูปเดียวกันว่านั่นมื้ออื่นผู้อาจสิขอเพิ่นให้อีกเด้อมื้ออื่นเด้อ
ค่ะปู่คะ
แต่ว่ากันนั่นก็เบิ่งความฝันปู่นำมื้อแลงให้เพิ่นมาให้เป็นตัวนะ
ค่ะ
โดยมากความฝันเพิ่นก็ให้เม็ดเดียวคือกันนี้
ค่ะปู่
ให้ เอฟ ซี เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี ของปู่ก็เลยกดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เออมื้ออื่นอันผู้ได้เลขฝันเลขธูปปู่ก็สิลงให้อีกมื้ออื่นเด้อ
ค่ะปู่
แต่ว่ามื้อนี้เอาไว้เลขของอ่าผู้แม่ใหญ่ก่อน
ค่ะ
ผู้แม่ใหญ่เพิ่นตายนั่นผู้ไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นมานั่นมันบ่ทันออก
ค่ะ
อายุเพิ่นนั่นน่ะ
ค่ะ
อืมแปดสิบห้า
ค่ะ
เออแปดสิบห้าแปดสิบหก
ค่ะ
อืมนี่ละเอาไว้ตัวเน้นๆคือแปดห้าละตัวของเพิ่นนั่นน่ะมื้ออื่นเนาะเปลี่ยนบ้านเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะปู่คะ
เออแต่ว่าก็คันมีนั่นก็ผู้ใดอยากเอาไปทางรัฐบาลก็เอาไปนำเด้อเพราะว่าเลขตัวนี้ผู้อาจจะให้ฮอดไปทางรัฐบาลนำเพราะว่าโดยมากผู้ไปหาคันมีญาติเสียทั้งย่ำไหนนี่มันจะแม่นทุกเที่ยนะ
ค่ะ
เพราะว่าทั้งทั้งเล่าว่ามาก็ต้องมาทางรัฐบาลจังซี่แหม
ค่ะปู่
เพราะว่าวงกลมไว้เลยตัวนี้วงกลมไว้แดงเลยขีดปากกาแดงเลยเพราะว่าตัวที่อายุของแม่ใหญ่นี่ต้องออกให้เห็นนะ
ค่ะ
เออตัวแปดห้านี่มันตัวไป
ค่ะปู่
เออแปดห้าห้าแปดเนาะก็กลับเอาแต่ว่าอายุเพิ่นตอนเพิ่นตายนั่นก็คือแปดห้าละแต่ว่ากันยับแก้มขึ้นไปก็สิเป็นแปดหก
ค่ะปู่
เออเอาไว้สองเม็ดนี่ละ
ค่ะ
ก็รอเบิ่งความฝันปู่มื้ออื่นอีกเด้อ
ได้ค่ะปู่คะ
คันว่านั่นคันปู่เพิ่นบ่มาให้ความฝันปู่ก็สิขอทางธูปก็เข้าอยู่แม่นบ่ล่ะเข้าทุกทุกทุกดอกอยู่นะ
ค่ะ
เออเพราะว่าปู่ก็มีอยู่แล้วธูปก็ขอเพิ่นไว้นั่นก็ดี
ค่ะ
ขอเพิ่นเม็ดเดียวคือกันล่ะเม็ดธูปก็ดี
ค่ะ
เอาก็ได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่คะ
เอาให้ เอฟ ซี เพิ่นก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพราะว่ามื้ออื่นคันปู่บ่ได้ความฝันปู่ก็สิขอธูปทั้งเลขธูปให้จากศาลปู่ปู่ปู่
ค่ะ
คันเพิ่นมาเข้าฝันมื้อแลงก็ก็สิได้ความฝันเพิ่นก็สิให้เป็นโตคือกันล่ะ
ค่ะ
ความฝันปู่ก็เพิ่นก็ให้แม่นคือกันแม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู่
เพิ่นก็ให้กันเม็ดเดียวโลดคือกันนะ
ค่ะ
เอาให้มีโชคมีหมันอันนี้เอาเลขของแม่ใหญ่ที่เพิ่นตายวันนั่นล่ะปู่ไปวันอาทิตย์ต้นนั่นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันบ่มาอาจจะมันจะมามื้ออื่นนี่ก็ได้นะคันบ่ท่านก็อาจจะเป็นวันที่เป็นเลขใหญ่สิบหกเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าปู่ตัวนี้ปู่จะบ่ถิ่มให้ฮอดวันที่สิบหกนำนะ
ค่ะปู่คะ
อืมเพราะว่าปู่ไปเหตุการณ์จังซี่มันต้องเพิ่นต้องมีให้โชคแล้ว
ค่ะ
เอาปู่ก็สิอวยพรให้เด้อ
ค่ะ
ให้มีโชคมีหมานทั้ง เอฟ ซี เอฟมินทุกผู้ทุกคนเฮงๆปังๆอื่นก็เลย
ค่ะ
อืมให้จับมันแสนมันล้านทุกผู้ทุกคนติดตามปู่ก็เลยเอาเฮงๆปังๆเด้อมื้ออื่นเด้อ
ค่ะ ปู่ขอบคุณหลายๆนะคะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุนะคะ
เจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแนวทางของปู่ค่ะแปดห้าแล้วกับแปดหกนะคะพี่น้องคะสุดนี้ อ่าไปตำล่ามืออื่นนะคะวันที่แปดแล้วก็ รัฐบาลวันที่สิบหกนะคะพี่น้องคะเพราะว่าชุดนี้เป็น อายุของไทยพี่น้องปู่ที่เพิ่นเสียชีวิตเนาะแล้วบ่ทันได้ออกนะคะปู่เราก็เลยตามนะคะพี่น้องคะแปดห้าแปดหกปู่เราเน้นแปดห้านะคะพี่น้องคะ บัดนี้นะคะแนวทางของปูค่ะเมื่อวานนี้นะคะเขาเลขถูกเนาะเขาตัวตะเลนเก้าสี่สี่เก้านะคะพี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี้ปูกับว่ามี เอฟ ซี เพิ่นมีโชคนำปูอยู่ว่าสั่นไปพี่น้องคะ เนี่ยปูแล้วส่งให้ตัวเดียวคู่เดียวในเลขถูก สี่สองเก้าแล้วส่งให้นะคะพี่น้องเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางอ่า จากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางสองอย่างนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอร์ก็จะได้ขอตัวลา พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ